ราคาแล้วก็สเปครวมถึงลิงก์ดูใต้คลิปผมจะให้ไว้ อุปกรณ์ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อเองนะครับ เป็นผู้ชมเขายืมให้ยืมมารีวิวนะครับ นี่คือถุงมือจาก DeWalt นะครับ ก็เดี๋ยวจะอยู่ใน playlist DeWalt กับ Hand Tool นะครับ เครื่องมือช่างนั่นเอง เป็นถุงมือไซส์ large หรือว่าเบอร์ 9 นะครับ HPPE cut protection glove ถุงมือป้องกันการบาดนั่นเองเนาะ นี่นะครับ ชื่อรหัสรุ่นคือ DPG 860L EU นะครับ Coated Work Gloves หน้าตาก็จะเป็นถุงมือกันบาดที่ ในช่องผมรีวิวไปบ้างแล้วนะครับ แต่จะเป็นถุงมือของยี่ห้ออื่น น่าจะเป็น Milwaukee หรือว่าเป็นอะไรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็นของ DeWalt นะครับ ก็เขาจะบอกว่าจับได้กระชับนะครับ เมื่อใช้กับ มีดหรือว่าเครื่องมือช่าง บอกว่าเป็น TDM-100 Taste นะครับ Cut Resistant ลองใช้มีดบาดดูแล้วนะครับ ตัดบาดดูแล้วมันก็จะกันได้ดี Touch Screen Capable ก็คือสามารถจะแตะจอโทรศัพท์ได้ด้วยขณะที่สวมใส่ถุงมืออยู่นะครับ ก็ดีเลยนะ เพราะช่างบางทีเขาก็ไม่อยากจะแกะ ถอดถุงมือออกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแท็กแบบนี้นะครับ ตัวของถุงมือเนี่ยจะเป็นถุงมือลักษณะคือ dip นะครับ dip glove ก็คือใช้ ยางนะครับ ชุบไปที่บริเวณฝ่ามือแล้วก็นิ้วนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ตัวถุงมือเนี่ยเขาจะมี ยางหุ้มอยู่ ส่งผลให้การใช้งานนะครับ บริเวณที่เป็นฝ่ามือ palm ก็คือฝ่ามือตรงนี้นะครับ มันมีความกระชับขึ้นเมื่อสวมใส่เข้าไปแล้วเวลาเราไป grip จับอย่างเช่น จับเครื่องมือช่างจับค้อนนะครับ หรือว่าจะเป็นการ ยกจับอะไรเนี่ย มันก็ทำให้มันหนึบขึ้นนะสังเกตดูว่าทั้งฝ่ามือเลยนะตั้งแต่บริเวณตรงนี้นะครับ ไล่ไปจนถึงกลางฝ่ามือ แล้วก็บริเวณนิ้วทั้ง 5 นิ้วเลยนะจะเป็นยางหุ้มทั้งหมดเลย แล้วก็ยางเนี่ยยังคงหุ้มมาบริเวณด้านข้าง ย้อนมาถึงบริเวณด้านบน บริเวณนิ้วนะครับ มาถึงข้อที่ 2 ของนิ้วเลยนะครับ ถ้าเวลาใส่ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ อยู่แถวๆนี้นะครับผม นิ้วโป้งก็ด้วย ส่วนด้านหลังของฝ่ามือนะครับ หรือว่าหลังมือเนี่ยก็จะระบุไว้ว่าเป็น DeWalt ขนาดแล้วก็ Touch Screen คือสามารถจะสัมผัสหน้าจอได้ด้วย การใส่ใช้งานก็จะเป็นยางยืดนะครับ elastic บริเวณข้อมือ แล้วก็วัสดุที่ใช้ผลิตตัวถุงมือนี้ก็จะเป็น elastic เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ทอเส้นใยความถี่รวมถึงขนาดของเส้นใยต่างกันนะครับ ทิศทางการทอไม่เหมือนกัน เวลาใส่ใช้งานก็เพียงแต่อ้าออกนะครับ เย็บ stitching มาก็แหย่มือเข้าไป ซึ่ง tag ด้านในนะครับ ก็จะระบุไว้ว่า ตัวนี้นะครับจะเป็นรหัสรุ่นคือ DPG860LEU นะครับ ส่วนประกอบที่ใช้ผลิตถุงมือนี้มีอะไรบ้างมาดูกันครับ 40% polyurethane นะครับ ก็เป็นยางวัสดุสังเคราะห์นะจะเรียกว่าโฟมหรืออะไรไม่แน่ใจ 20% HPPE ก็เป็นตัวย่อ 20% Glass Fiber ก็คือเป็นใยแก้วนะครับ 15% ไนลอนก็คือใช้เป็นด้ายที่ใช้เย็บไว้ด้วยกันนี่แหละ จะเป็นไนลอนซึ่งมีความเหนียวทนทาน 5% Spandex ก็คือยางยืดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผลิตเดือน 7 ปี 2024 แล้วก็เป็นชื่อแหล่งผลิตนะครับ Memphis นะครับ Tennessee บางที USA นะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นแหล่งที่ออกแบบนะ เดี๋ยวผมจะลองสวมใส่ดูนะครับ ด้วยการอ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ยัดมือเข้าไป ข้างในจะมีแท็กการดูแลรักษานะครับ การ care instruction นะมาด้วย สอดเข้าไปจะเห็นว่าบริเวณนิ้วนะครับ ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ย ก็จะอยู่ในร่องพอดีนะครับ แล้วเวลาเราขยับมือกำแบบนี้นะครับ ตัวถุงมือเองก็จะกระชับอยู่บริเวณร่องนิ้วและปลายนิ้วนะครับ เวลาใช้งานก็สามารถใช้แตะจอโทรศัพท์ หรือว่าจับงานละเอียดนะครับ พวกจับสกรูจับน็อตจับตะปูอะไรเงี้ยนะครับ แล้วป้องกันการ ตำการโดนบาดได้ เพราะว่าด้านหน้าที่เป็นฝ่ามือแล้วก็นิ้วเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นยางนะครับหุ้มเอาไว้เพื่อป้องกันการทะลวงทะลุนะครับ อย่างเช่นไปจับอะไรที่มันคมหน่อยนะแต่ว่าไม่ได้แหลมคมมากอะไรแบบนี้ก็ป้องกันมือบาดเจ็บนะครับ โดนเสี้ยนตำโดนลูกแม็กลูกอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพวกหนามกระบองเพชรไอ้พวกนี้ไม่อยู่นะทะลุผมเคยลองแล้ว มันก็เป็น ถุงมือกันบาดระดับที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ก็เป็นระดับทั่วๆไประดับเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ก็ ใช้งานก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันเวลาใส่ก็จะ เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่านี่ผมโชว์ให้ดูว่าเวลาใส่ใช้งานหน้าตาเขาก็จะออกมาประมาณราวๆนี้นะครับ ก็ คู่ไม่กี่ตังค์นะครับ ไม่กี่ร้อยเองนะก็ ใช้งานผมว่าก็ซื้อไว้ใช้ก็ดีนะสำหรับงานช่าง แต่ว่างานช่างบางอย่าง ก็ไม่แนะนำให้ใส่ถุงมือ เพราะว่าโอกาสที่มันจะดึงถุงมือติดเข้าไปในอุปกรณ์ช่างนะครับ พวกเลื่อยหรือว่าเครื่องบดนะครับ เครื่องขัดพวกนี้ก็อันตราย แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้งานในสวนนะครับทำสวนพรวนดินนะครับ ยกจับนู่นจับนี่จับไม้งานช่างอะไรพวกนี้ใส่ถุงมือไว้ก็ดีนะครับ ปลอดภัยดี แล้วก็ ใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานด้วยนะก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามชม รีวิวจะอยู่ใน playlist DeWalt และก็ Hand Tool แล้วเจอกันใหม่episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี ขอบคุณครับ HEBI RAIDEN out.